สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสรุปดราม่ากันอีกแล้วนะคะ สรุปดราม่าในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องที่กำลังพูดถึงในโลกโซเชียลเลยทีเดียวสำหรับเรื่องพริตตี้สาวท่านหนึ่งนะคะ ที่เอ่ยชื่อไปนะคะ แน่นอนว่าไม่มีใครไม่รู้จักเธอนะคะ เมื่อ 2 ปีที่แล้วเธอได้ถูกแชร์เรื่องเงินบริจาคนะคะ นั่นก็คือออฟฟี่แม็กซิมนั่นเอง เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาสรุปเรื่องที่กำลังโด่งดังในตอนนี้ที่กำลังถูกพูดถึงในโลกโซเชียลในตอนนี้เกี่ยวกับออฟฟี่แม็กซิมกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับออฟฟี่แม็กซิมกันก่อนนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักนะคะออฟฟี่นะคะ ชื่อจริงนางสาวอรพันธ์ด่านสิริวัฒนากุลนะคะ หรือที่รู้จักกันว่าออฟฟี่แม็กซิมซึ่งเธอเคยประกวดรายการแม็กซิมมานั่นเองค่ะ และเธอโด่งดังด้วยการที่เธอนะคะเป็นพริตตี้และโด่งดังมาจากโลกโซเชียลแคมนะคะ แล้วก็มาเรื่อยๆในยุค Facebook นะคะ ซึ่งเธอนะคะก็เป็นพริตตี้ที่โด่งดังมีงานมีเงินเข้ามาตลอดไม่ขาดมือนะคะกับทุกผลิตภัณฑ์นะคะต้องผ่านมือออฟฟี่นะคะ เพื่อที่จะให้ออฟฟี่รีวิวนะคะ เพราะว่าออฟฟี่เนี่ยถือว่าเป็นคนค่อนข้างมีอิทธิพลเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีอิทธิพลสูงมาก หลังจากนั้นไม่นานนะคะ เมื่อประมาณ 2 ปีที่ผ่านมาออฟฟี่นะคะ ได้ถูกแฉเรื่องเงินบริจาคซื้อเครื่องหายใจให้กับน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ซึ่งทุกคนนะคะก็ต่างออกมาแฉกลายเป็นมหากาพย์ที่โด่งดังเลยทีเดียว เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะออฟฟี่แม็กซิมนะคะ หลังจากที่หายไปจากโลกโซเชียลนานนะคะ ได้ออกมาตัดพ้อถึงชีวิตของตัวเองนะคะ ซึ่งเนื้อหาประมาณว่า เพื่อนเลิกคบงานหายธุรกิจล้มละลาย แฟนหนีห่าง บ้านแห่งความฝันผ่อนไปได้ 49 ล้านแล้วมาเจอโควิดไปต่อไม่ไหวทำเรื่องฟ้องร้องของเงินคืนอยู่ สุดท้ายเหลือแต่ตัวและลูกพร้อมกับขอโอกาสนับหนึ่งใหม่ ซึ่งนี่นะคะก็คือโพสต์ที่ออฟฟี่แม็กซิมนะคะ โพสต์ใน Facebook ของเธอเอง และเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ มดดำคชาภานะคะ ได้ไปไลฟ์สดในเพจของแอนนาทีวีพูนะคะ ซึ่งทั้งคู่ก็พูดเรื่องผลิตภัณฑ์สารทุกข์สุขดิบกันไป เมื่อแอนนาทีวีพูนะคะ ได้ถามเรื่องมูเตลูกับมดดำนะคะ อยู่ดีๆ มดดำก็ถามแอนนาเรื่องออฟฟี่แม็กซิมซึ่งแอนนาก็เล่าไปนะคะ หลังจากนั้นแอนนาก็บอกว่าอยากจะมาเล่าต่อในแฉ แฉหมายถึงรายการแฉนะคะทุกคน และหลังจากนั้นนะคะมดดำนะคะ ก็ได้เชิญแอนนาไปรายการแฉ การไปรายการแฉของแอนนาทีวีพูครั้งนี้นะคะ เป็นการไปพูดถึงเรื่องของออฟฟี่แม็กซิมค่ะ แอนนาทีวีพูนะคะ ได้พูดผ่านรายการแฉว่าเมื่อ 2 วันก่อนเธอเองนะคะ ได้โทรไปถามสารทุกข์สุขดิบนะคะ กับออฟฟี่แม็กซิมว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะเนื่องจากว่าเธอก็เป็นห่วงออฟฟี่แม็กซิมเหมือนกัน เพราะก่อนหน้านี้นะคะ เคยได้ยินข่าวว่าออฟฟี่เนี่ยพยายามที่จะฆ่าตัวเองบ่อยๆ ซึ่งหลังจากนั้นนะคะออฟฟี่นะคะก็ส่งรูปของเธอมา ซึ่งเป็นรูปกรีดข้อมือนะคะ ก่อนหน้านี้แรกๆนะคะ คิดว่าออฟฟี่นะคะ เรียกร้องความสนใจหรือเปล่า แต่พอหลังจากได้เห็นรูปนะคะ ก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ละออฟฟี่ไม่น่าจะเรียกร้องความสนใจแอนนาทีวีพูนะคะยังได้บอกว่าความจริงแล้วนะคะ วันนี้ในรายการแฉที่แอนนามาพูดนะคะ ความจริงแล้วต้องเป็นออฟฟี่แม็กซิมที่ได้มาพูดด้วยตัวเอง แต่วันนี้นะคะแอนนานะคะมาเป็นตัวแทนออฟฟี่เพื่อเล่าถึงอุทาหรณ์ในการใช้ชีวิตค่ะ ตอนที่ออฟฟี่ล้มแรกๆที่มีคนออกมาแฉแรกๆนะคะ ตัวออฟฟี่เองนะคะ ก็ยังรู้สึกว่าไม่เป็นไรถึงแม้ว่าไม่มีงานนะคะ แต่ก็มีเงิน ซึ่งหลังจากนั้นนะคะออฟฟี่ก็ได้ระบายความเครียดโดยการใช้เงินนะคะ ซึ่งมีคนมาเสนอให้ซื้อ Lamborghini ซึ่งตัวเธอเองนะคะก็ไม่ได้ปรึกษาใครก็เลยตัดสินใจจองมัดจำนะคะไป 1 ล้านบาท ซึ่งราคา Lamborghini ประมาณอยู่ที่ 47-49 ล้านบาท ซึ่งตอนนี้นะคะ เธอก็ได้มัดจำไป แต่ว่าก็เกิดเปลี่ยนใจ ซึ่งเงินมัดจำนั้นเขาก็ยึดไปนะคะ เพราะว่าเงินมัดจำก็ไม่ได้คืน และหลังจากนั้นนะคะ ก็ตัดสินใจที่อยากได้บ้านหลังละ100 ล้าน ซึ่งตอนนั้นนะคะก็ได้มีคนห้ามไปแล้วแต่ออฟฟี่นะคะก็ได้ตัดสินใจซื้อไปเหมือนประมาณว่าอารมณ์ประมาณเครียด แล้วก็หาทางระบายโดยการใช้เงิน ตอนที่ออฟฟี่ล้มแรกๆนะคะ ช่วงที่มีคนออกมาแฉเรื่องเงินบริจาคนะคะ แรกๆออฟฟี่ก็รู้สึกว่าไม่เป็นไร เพราะว่าไม่มีงานแต่ก็มีเงินนะคะ ถึงแม้ว่าไม่มีงานก็มีเงินที่จะช่วยทำให้มีความสุขได้ออฟฟี่นะคะ ก็เลยตัดสินใจที่เอาเงินนะคะ ไปมัดจำเพื่อที่จะซื้อ Lamborghini จำนวนราคา 47 ล้าน แต่ว่ามัดจำไป 1 ล้านบาท ซึ่งหลังจากนั้นนะคะ พอตั้งสติได้นะคะ เขาก็ไม่ได้คืนเงินมัดจำซึ่งออฟฟี่ก็ได้เสียเงินมัดจำไป 1 ล้านบาทไปฟรีๆ หลังจากนั้นนะคะออฟฟี่นะคะก็อยากที่จะตัดสินใจซื้อบ้านราคาหลังละ100 ล้าน ซึ่งตอนนี้ผ่อนไปได้ 49 ล้านแล้ว แต่ว่าคนนะคะก็คิดว่า เอ้ยออฟฟี่อ่ะควรไปรักษาตัวมากกว่าหรือเปล่า ไม่ควรที่จะไปผ่อนบ้านนะ เพราะว่าช่วงนี้ลิ้นออฟฟี่อ่ะแข็งแล้วนะ เพราะว่าเนื่องจากว่าออฟฟี่อ่ะกินยานอนหลับทุกๆวัน เนื่องจากว่าออฟฟี่นะคะ กินยานอนหลับทุกๆวันเพื่อที่จะทำให้ตัวเองหลับ เรียกได้ว่าเสพติดการกินยานอนหลับเลยก็ว่าได้ ถึงขั้นที่แบบไปโรงพยาบาลอะแล้วก็ให้พยาบาลอะฉีดยานอนหลับอะเพื่อให้ตัวเองนอนหลับ เมื่อไม่นานมานี้นะคะแอนนานะคะได้ไปเจอกับออฟฟี่แม็กซิมก็ได้เล่นไพ่กันนะคะ3วัน3คืนโดยไม่หลับเลย แต่แอนนานะคะก็ได้บอกออฟฟี่ว่าไม่ไหวแล้วพี่ต้องนอนจริงๆ หลังจากนั้นนะคะก็ทำให้แอนนานะคะไม่อยากไปบ้านออฟฟี่อีกเลย เพราะว่าไม่ไหวจริงๆที่จะแบบไม่หลับไม่นอนแอนนานะคะก็ยังได้บอกว่าบางทีนะคะ เวลาออฟฟี่ panic นะคะ มือไม้ก็จะสั่นร่างกายก็ต้องการยานอนหลับอยู่ตลอดเวลา ไม่งั้นอ่ะจะนอนไม่หลับ ซึ่งเธอนะคะก็ได้ทราบว่าเมื่อกลางปี 63 ที่ผ่านมานะคะออฟฟี่เนี่ยพยายามที่จะฆ่าตัวตายอยู่หลายครั้ง เนื่องจากว่าชื่อเสียงก็ไม่มีเงินที่บอกว่ามี100 ล้านนะคะ ตอนนี้ก็เหลือไม่ถึงล้านแล้วทำให้ออฟฟี่นะคะอยากฆ่าตัวตายอยู่บ่อยๆ ครั้งสาเหตุที่ออฟฟี่เหลือไม่ถึงล้านนะคะ เพราะเนื่องจากออฟฟี่นะคะ เอาเงินไปดาวน์บ้านนะคะ 49 ล้าน แล้วก็ผ่อนผ่อนมาเรื่อยๆ ใครมาเสนออะไรนะคะออฟฟี่ก็ซื้อเนื่องจากว่าการใช้เงินอ่ะคือการทำให้ตัวเองมีความสุข จนตอนนี้นะคะเหลือไม่ถึงล้านแล้ว แอนนาทีวีพูนะคะยังได้พูดว่าเมื่อก่อนช่วงที่ออฟฟี่โด่งดังมากๆนะคะ เงินสดที่ออฟฟี่ได้นะคะ ถือว่าเป็นหลักล้านเลย เพราะเนื่องจากว่าออฟฟี่ไลฟ์สดรับงานรีวิวต่างๆนะคะ ทุกแบรนด์นะคะ แทบที่จะต้องผ่านออฟฟี่เลยทีเดียว จุดเริ่มต้นของชีวิตที่เปลี่ยนแปลงของออฟฟี่แม็กซิมนะคะ เริ่มมาจากเรื่องเงินบริจาค ซึ่งที่มีคนออกมาแฉต่างๆมากมายนะคะ จนทำให้ออฟฟี่แม็กซิมนะคะ หลังๆเริ่มที่จะไม่มีชื่อเสียงทำให้ออฟฟี่นะคะ รู้สึกว่าเริ่มรับตัวเองไม่ได้นะคะออฟฟี่นะคะก็เลยหาความสุขใส่ตัวเองโดยการใช้เงิน แต่ออฟฟี่นะคะ ลืมคิดไปว่าการใช้เงินแบบนี้นะคะ เป็นการใช้เงินที่ขาดสติอย่างมากๆเลยซึ่งหลังจากนั้นนะคะแอนนาทีวีพูนะคะยังได้บอกว่าออฟฟี่แม็กซิมนะคะมีโรคประจำตัวถึง 4 โรคด้วยกันก็คือ 1. ทาลัสซีเมีย 2. ไบโพล่า 3. ซึมเศร้านะคะ แล้วก็ 4 โรคไทรอยด์ค่ะ ซึ่งมดดำนะคะก็ได้พูดว่าหลังจากที่ออฟฟี่นะคะมีกระแสดราม่าเรื่องเงินบริจาคเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะคะ จนปัจจุบันนี้นะคะน้องได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะ ชีวิตของออฟฟี่แม็กซิมนะคะก็ได้เปลี่ยนไปเป็นอย่างมาก ชีวิตนะคะพังแทบทุกอย่างจนต้องหันมาพึ่งยานอนหลับนะคะ และหนักสุดก็คือไปฉีดยานอนหลับที่โรงพยาบาล เมื่อเดือนกันยาปี 63 ที่ผ่านมานะคะออฟฟี่แม็กซิมนะคะ เครียดมากจนถึงขั้นกินยานอนหลับนะคะ ไปถึง 150 เม็ดแต่โชคดีที่มีคนไปพบเห็นซะก่อนนะคะ ก็เลยนำส่งโรงพยาบาลแล้วก็ล้างท้องทันค่ะ ล่าสุดนะคะออฟฟี่นะคะได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลบ้านะคะ เป็นเวลา1อาทิตย์ เพราะเนื่องจากว่าต้องการที่อยากจะฆ่าตัวตายตลอดเวลานะคะ และด้วยฤทธิ์ของยานอนหลับค่ะทำให้ออฟฟี่นะคะ เกิดความคลุ้มคลั่งที่อยากจะฆ่าตัวตายอยู่ตลอดตลอดค่ะ แอนนานะคะยังได้พูดอีกว่าสงสารลูกๆของออฟฟี่เป็นอย่างมากเลยนะคะ ทั้ง 3 คน แต่ก็ยังโชคดีนะคะที่พ่อของเด็กๆนะคะ ยังแวะเวียนกลับมาดูแลบ้างนะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะ น้องแตงโมลูกสาวคนโตของออฟฟี่แม็กซิมนะคะ ได้เป็นดรัมเมเยอร์แต่น้องนะคะก็กลับมานั่งร้องไห้เพราะเนื่องจากแม่นะคะไม่ได้ไปดู และก็มีกระแสดราม่าอีกดราม่าหนึ่งนะคะ เรื่องที่ออฟฟี่นะคะไปแก้ผ้าที่บ่อนนะคะ ซึ่งแอนนานะคะก็ได้ชี้แจงว่าไม่ใช่ที่บ่อนนะคะ แต่ว่าเป็นบ้านเพื่อน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยออฟฟี่ทะเลาะกับแฟน แล้วก็กรี๊ดนะคะ แถมตบหน้าตัวเอง พร้อมกับเอาคัตเตอร์นะคะ มากรีดแขนตัวเองนะคะ จนเนื้อหลุดออกมา ที่แอนนาออกมาเล่าเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าอยากให้เป็นอุทาหรณ์ในการใช้ชีวิตของทุกคนนะคะ ถ้าถามว่าชีวิตออฟฟี่ตอนนี้มีกี่เปอร์เซ็นต์จาก 100%นะคะ เธอตอบได้เลยว่าตอนนี้ชีวิตออฟฟี่นะคะ มี 10-20%ก็เพียงพอแล้วนะคะ เพราะว่าเธอนะคะต้องดำรงชีวิตอยู่เพื่อลูกให้ได้ ส่วนเรื่องลูกๆในตอนนี้นะคะ ก็ยังมีสามีเก่านะคะ ที่เป็นพ่อของลูกแล้วก็แม่บ้านนะคะ ที่คอยดูแลน้องๆอยู่นะคะและนี่นะคะก็คือสรุปดราม่าของออฟฟี่แม็กซิมนะคะ กับชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปสรุปแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ